อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของซูเราะฮฺที่1 อัลฟาติฮะห์ ซูเราะฮฺที่1 อัลฟาติฮะห์ มีทั้งหมด7อายะห์ สถานที่ประทานซูเราะฮ์คือที่เมืองมักกะฮ์ วันนี้เราจะเริ่มต้นอายะห์ที่1ต่อจากคำกล่าว บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตาเสมอ
الحمد لله رب العالمين.
คำแปล บรรดาการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ ขยายความในบทนำของซูเราะห์นี้ได้กล่าวไปแล้วว่า อัลฟาติฮะห์คือคำวิงวอน ซึ่งเริ่มต้นด้วยการสรรเสริญอัลลอฮ์ ผู้ที่ถูกวิงวอน ขอให้สอนวิธีการที่ถูกต้องในการวิงวอนให้แก่เรา เราไม่ควรจะเอ่ยขออะไรจากใครด้วยการเอ่ยคำขอนั้นขึ้นมาแบบขวานผ่าซาก และทะลุกลางปล้องโดยไม่ขึ้นต้นคำขอที่เหมาะสม วิธีการที่ถูกต้องก็คือ การยอมรับฐานะอันประเสริฐและสูงส่งของผู้ที่เรากำลังจะเอ่ยคำวิงวอนขอ นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจึงต้องเริ่มต้นคำวิงวอนด้วยการสรรเสริญอัลลอฮ์ เพราะพระองค์นั้นสมบูรณ์ยิ่งในความสูงส่งทั้งปวง และพระองค์ยังเป็นผู้ให้ความอุปการะแก่เราด้วย เราให้เกียรติสรรเสริญต่ออัลลอฮ์เพื่อแสดงว่าเรายอมรับความสูงส่งของพระองค์ด้วยความจริงใจ และยังขอบคุณต่อพระองค์สำหรับความโปรดปรานที่ทรงประทานให้แก่เราอย่างสุดที่จะคณานับอีกด้วย ตรงนี้เราจะต้องเข้าใจอีกด้วยว่าไม่เพียงแต่บรรดาการสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์เท่านั้น แต่การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวด้วย ความแตกต่างนี้มีความสำคัญมาก เพราะว่ามันจะตัดรากเหง้าของการเคารพบูชาสิ่งถูกสร้างอื่นๆของพระองค์ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่คู่ควรแก่การได้รับการสรรเสริญและการเคารพสักการะ ดังนั้นผู้ที่สร้างคุณสมบัติที่ดีเหล่านี้ต่างหากที่สมควรจะได้รับการพลีอุทิศ การเคารพสักการะ และการแสดงความกตัญญูรู้คุณ มิใช่สิ่งทั้งหลายที่พระองค์ทรงสร้างมา จบอายะฮฺที่1ของซูเราะฮฺที่1อัลฟาติฮะฮฺ ท่านทั้งหลายจงแผ่จากฉันแม้เพียงหนึ่งโองการ นบีมูฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แบ่งปันความรู้ที่ได้จากการอ่าน โดยการคัดลอกจากหนังสือ ตัฟฮีมุลกุรอาน ความหมายคัมภีร์อัลกุรอาน อรรถาธิบายโดย เมาลานา ซัยยิด อบู อาลา เมาดูดี แปลโดย บรรจง บินกาซัน ศูนย์หนังสืออิสลามกรุงเทพ หน้า 31 ขออัลเลาะห์ประทานพรแด่ผู้จัดทำหนังสือ อัลฮัมดุลิลละฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ